Morning Morning ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตื่นเช้ามาเรามาทำชีวิตประจำวันนะครับ เราทำคลิปทุกเช้านะครับ เรามาทาครีมกันก่อนไปทำงานนะครับ เราจะทาก่อนครีมบำรุงก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทาวีต้าครีมนะครับ เราก็เกลี่ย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 ให้ทั่วบนใบหน้า เนื้อครีมบางเบานะครับ ซึมเข้าใบหน้าของเราได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูความแตกต่างกับฝั่งที่ไม่ได้ทานะครับ ก็คือหน้าสดมากนะครับ แต่อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าของดีมันคือรอดนะครับ แล้วก็มาทาฝั่งที่เราไม่ได้ทาครีมนะครับ ฝั่งที่ไม่ทานะครับ แล้วก็แต้มไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครีมของเราก็ช่วยความชุ่มชื้น ความกระจ่างใส เปล่งปลั่ง ช่วยริ้วรอยร่องลึกนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของแป้งติดทนนาน 48 ชั่วโมงนะครับ เพิ่มวิตามินผิว ให้ความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ ให้จางลงนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ จะส่งฟรีนะครับผม อยู่ที่ไทย 490 บาท